คริสก็หายจากหืดหอบแค่หกเดือนนะคะ หายจากหืดหอบแบบว่าทิ้งไปเลย ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย เพราะฉะนั้นหลักการของสุขภาพในพระคัมภีร์ สิ่งที่พระเจ้าให้เรานะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ น้องคริสกับแม่ล่านะคะ คิดว่าคุณแม่หลายท่านก็คงเคยมีประสบการณ์ที่มีเด็ก ที่เกิดในครอบครัวแล้วก็เป็นโรคหืดหอบตั้งแต่เกิดนะคะ ในความเข้าใจของเราเราคิดว่าเด็กที่เป็นโรคหืดหอบ หรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามที่เป็นโรคหืดหอบเนี่ยไม่สามารถที่จะหายจากโรคได้ ที่จริงแล้วสำหรับตัวเองก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เอ่อ เคยเรียนสุขภาพกับอาจารย์พมที่เชียงใหม่มา แล้วก็มีคำหนึ่งที่อาจารย์พมพูดแล้วก็จำฝังใจมามากเลย คำพูดนั้นบอกว่าทุกสิ่งเริ่มต้นมาจากเซลล์ เพราะฉะนั้นร่างกายของเราเริ่มต้นมาจากเซลล์ ถ้าเราสามารถ เสริมอาหารที่ทำให้เซลล์เติบโตแข็งแรงได้ แข็งแรง ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงเหมือนกัน แม่ล่าใช้สุขภาพหลักการนี้ในการดูแลน้องคริสนะคะ เราไปเจอน้องคริสที่โรงพยาบาล แล้วก็น้องคริสอยู่ในสภาพที่น่าสงสารมาก เป็นเด็กที่เป็นหืดหอบ ต้องใช้ยาตลอดเวลา หายใจไม่ออก หลังจากที่เราได้เขามาอยู่กับเรานะคะ แม่ล่าก็ ไปหาความรู้จากในอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตบอกว่า หืดหอบนั้นตัวกระตุ้นทำให้มีอาการหืดหอบก็คือโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจตัดเนื้อทั้งหมดออก แล้วก็ใช้ผักกับผลไม้เข้ามาเสริม สิ่งที่ให้คริสกินตลอดเลยตอนนั้นก็คือข้าวกล้องข้าวโอ๊ตน้ำมันมะพร้าว ผักผลไม้เป็นหลักนะคะ หลังจากผ่านไปสามเดือนถึงหกเดือน คริสก็หายจากหืดหอบแค่หกเดือนนะคะ หายจากหืดหอบแบบว่าทิ้งไปเลย ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย จนตอนนี้ ตอนนี้น้องอายุได้ห้าขวบแล้วนะคะ ตอนที่เราเอามาแปดเดือน ตอนนี้น้องห้าขวบแล้ว น้องไม่ป่วย ไม่เคยมีหืดหอบอีกเลย อาจจะป่วยทำตามธรรมชาติอย่างเช่นเป็นหวัด อาจจะอากาศหนาว หรือไม่สบายเพราะว่าวิ่งเล่นเกินไปดื่มน้ำไม่เพียงพอแค่นั้น เพราะฉะนั้นหลักการของสุขภาพในพระคัมภีร์ ที่จริงตอนเริ่มแรกพระเจ้าให้เราทานแต่เมล็ดแล้วก็ผัก ผลไม้ที่พระเจ้าสร้าง จริงๆแล้วถ้าเรากลับไปทานอาหารแบบนั้น เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น อันนี้ก็เป็นพยานให้เลยว่าชีวิตของคริสเนี่ยเป็นพยานให้แม่ได้เห็นชัดเจนเลยว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เรานะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนใน เหมือนในเยเรมีได้พูดนะคะว่าพระเจ้ามีแผนการเพื่อสุขภาพให้เรานะคะ ไม่ใช่แผนการเพื่อทุกขภาพ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ได้ชี้แนะถึงอาหารการกินของเรา ได้พูดถึงในสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสอง ได้พูดถึงว่าใจที่ร่าเริงก็เป็นยาอย่างดีนะคะ คริสเติบโตมาแล้วก็คริสก็เป็นเด็กที่มีความสุข แต่ที่เหนือกว่านั้นนะคะ เขาเป็นของขวัญที่มีค่ามาก เขาทำให้ครอบครัวเรามีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ให้เรายอม ยอมที่จะให้พระเจ้าเข้ามาควบคุมชีวิตของเรา ยอมที่จะทำตามแผนการของพระเจ้า เท่าที่เรารู้แล้วเราทำตาม เราจะเห็นผลที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ